ว่าครม.สืบสันดานอะไรประมาณนี้ค่ะ
โอ้แรงจริงด้วย
ค่ะ
<laughs> ใช้คำแรงจัง ค่ะก็เอ่อจริงๆก็มีหลายรูปแบบมีหลายๆคนที่ไม่ใช่เป็นครอบครัวหรือว่าเป็นเกี่ยวข้องกันหลายคนเช่นกันแล้วก็มีหลายๆคู่ที่เป็นครอบครัวต่อกันมาถ้าอยากให้มองเป็นเรื่องของ ของความตั้งใจได้ไหมคะที่มันก็มันมัน มันถ่ายทอดกันมาในคนใกล้ชิดคนรู้จักเพราะว่า หลายๆอย่างในชีวิตที่ต้องทำมันมันต้องอาศัยแรงผลักดันอาศัยความภูมิใจของคนข้างๆคนรอบๆเพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่าเอ่อเป็นครอบครัวหรือเป็นอะไรมันมันมันไม่ใช่ข้อเสีย มันเป็นเรื่องที่ว่ามันเป็นแรงผลักดันให้กันมากกว่าที่เห็นว่าคนหนึ่งเคยทำเพื่อประเทศแบบนี้อีกคนหนึ่งในครอบครัวก็มีแรงผลักดันแบบนี้เช่นกันมันมันมันเป็นแบบนั้นนะคะ
พอมันมีคำว่าครอบครัวมันก็ทำให้หลายคนว่ามองว่าเรื่องของการครอบงำก็หนีไม่พ้นท่านนายกยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่เลย แต่ข้อครหาคำวิจารณ์หรือว่าการฟ้อง